วิธีทำเค้กกล้วยหอมแบบง่ายๆเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะมีแป้งเค้กผงฟูเบกกิ้งโซดาไข่ไก่สามฟองนะคะกล้วยหอมสามลูกน้ำตาลทรายเกลือน้ำมันพืชค่ะ เดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะ
ส่วนผสมนะคะก็มีแป้งเค้กสองร้อยกรัมนะคะร่อนลงไปเลยค่ะ ผงฟูนะคะ ผงฟู เบกกิ้งโซดานะคะ เสร็จแล้วก็ร่อนรวมกันเลยนะคะ พอร่อนเสร็จแล้ว พอร่อนเสร็จแล้วก็พักรอไว้ก่อนนะคะ ต่อไปก็เดี๋ยวเรามาปอกกล้วยหอมนะคะ กล้วยหอมก็ใช้สามลูกนะคะ เอาที่สุกพอดีพอดีนะคะ จะได้กลิ่นหอมนะคะ เดี๋ยวเรามาปอกกล้วยกันค่ะ เสร็จแล้วก็บดนะคะ บดขยี้ขยี้นะคะ บดไปนะคะ ไปเรื่อยนะคะ อืม เสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้เป็นกล้วยหอมบดนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ใช้ไข่ไก่สามฟองนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบกรัมนะคะ เกลือนะคะ เกลือนิดนึง
หลังจากนั้นก็ตีส่วนผสมไข่น้ำตาลแล้วก็เกลือให้ขึ้นฟูนะคะ
ไข่เริ่มขึ้นฟูนะคะ ก็น่าจะโอเคแล้วค่ะ ส่วนผสมถัดไปนะคะ ก็แป้งที่เราผสมไว้นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ เทลงไปเลยค่ะ แล้วก็ค่อยตีเบาๆนะคะ ส่วนผสมต่อมานะคะ เป็นน้ำมันพืชนะคะ น้ำมันพืชประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้ากรัมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากที่เรา ปั่นแป้งกับส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ เราก็ เติมกล้วยหอมลงไปเลยนะคะนี่กล้วยหอม
ใส่กล้วยหอมบดลงไปเราจะตีแป๊บเดียวนะคะ พอให้เนื้อครีมกับเนื้อกล้วยหอมมันเข้ากันนะคะ อย่าตีนานนะคะ ให้ตีแป๊บเดียวนะคะ
ได้แล้วนะคะ ก็จะได้เป็นเนื้อครีมเค้กแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ เอาไปลงพิมพ์นะคะ ได้มาแล้วค่ะ เป็นเนื้อครีมเค้ก เดี๋ยวเราจะเอาไปลงพิมพ์กันนะคะ อันนี้พิมพ์นะคะที่เราเตรียมไว้นะคะ อันนี้ถ้ามันเหลือจากพิมพ์ที่เป็น ทรงถ้วยนะคะ เป็นหลุมก็ใส่ถาดตรงนี้นะคะ อันนี้เรามีถ้วยหลุมนะคะ ที่เป็น นี่ค่ะ น่ารักน่ารักเราก็สามารถใส่ได้นะคะ พอดีเลยนะคะก็ใส่เลย
เสร็จแล้วเราก็หยอดเนื้อครีมเค้กนะคะ ลงไปตามถ้วยเลยนะคะ
นี้เราใส่ เสร็จแล้วนะคะ ยัดใส่หลุมเสร็จแล้ว
แล้วเราก็ตกแต่งท็อปปิ้งนะคะ ให้หน้าเค้กดูสดใสน่ากินนะคะ หลังจากที่เราหยอดใส่ถ้วยเสร็จแล้วนะคะ ก็นำเอาเข้าเตาอบนะคะ ใช้ไฟประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ อบทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเราเข้าเตาอบกันเลยค่ะ นี่ได้เวลาเอาออกจากเตาอบแล้วนะคะ สามสิบ นาที สีสวยใช้ได้เลยค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะนำออกมาจากถาดนะคะ เอามาวางไว้ที่ตะแกรงนะคะ เพื่อไม่ให้ ด้านล่างของถ้วยเป็นหยดน้ำนะคะ หน้าตาใช้ได้ใช่ไหมคะ สีเหลือง น่ากินมากค่ะ สุดท้ายฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ